สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นประเด็นที่ผมได้จาก Twitter แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้ Twitter เป็นแหล่งข้อมูลนะครับ ของคุณสตีฟเบิร์นนะฮะ แกตั้งชื่อว่า most great traders have this ten similarity นะครับ แปลเป็นไทยแบบเกรียงผมบอกว่าสิบ mindset ที่คล้ายคลึงกันของสุดยอดนักลงทุนนะฮะ ส่วนใหญ่นะ คือถ้าเราอยากจะเป็นยอดนักลงทุนนะครับ อยากจะเป็นเซียนหุ้นเนี่ย ต้องลองพัฒนา สิบ mindset เนี้ยขึ้นมาได้ครับ ถ้าเราพัฒนาขึ้นมาได้ก็มีโอกาสที่จะไปสู่จุดหมายที่เราต้องการได้นะครับ ดังนี้นะครับ หนึ่ง เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีความรักในเกมฮะ เขามีความรักในเกมการเทรดนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะข้อนี้สังเกตไหมครับ ถ้าคุณลองดูประวัติดูอายุอานามนะกันนะครับ ของนักเทรด นักทุนที่เก่งๆนะผู้หลายคนเนี่ยเลยวัยเกษียณนะ บางคน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วยังอยู่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเขายังรักในเกมอยู่นะฮะ แต่ยิ่งคุณอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Market Wizard นะครับ คุณจะรู้เลยว่าโอ้แต่ละคนนั้นโคตรหลงไหลคลั่งไคล้ในการเทรดเลย พี่เดวิดไรอันเนี่ยถึงก็บอกว่าเขาอยู่ได้นะ เขาทำงานได้แม้กระทั่งในตู้เก็บเสื้อผ้า ห้องเก็บเสื้อผ้า ขอแค่มีกราฟหุ้นให้เขาเนี่ยนี่สิ่งที่โอ้ขนาดนั้นฮะใครจนจิมโรเจอร์นี่เช่นกัน คนเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องอชีวิตครอบครัวนะ เพราะว่าเขารักงานมากเกินไปครับ รักงานมากเกินไปจนกระทั่งชีวิตครอบครัวนี้ก็ออกแนวล้มเหลวนะฮะ พี่มาร์คเมเนวินี่บอกว่าอะไรครับ บอกว่าเขาแม้ว่าเขาจะเข้าโรงพยาบาลนะ เขาก็ยังอยากจะเทรดอยู่นะ <laughs> เห็นไหมครับว่าโอ้โห แต่ละคนนั้นรักในเกมจริงครับ ทำไมเขารักในเกมนี้ครับ ได้กำไรสำคัญนะครับ ก็ได้กำไรไง คือเขาถ้าถ้าเขามีทักษะจนกระทั่งเขาแบบโหเชี่ยวชาญนะ แล้วก็เห็นอะไรก็จับอะไรเป็นเงินเป็นทองมันนะถ้าคุณมีมีทักษะที่ทำเงินทำทองได้ขนาดนั้นนะคุณคิดว่าคุณจะอยู่เฉยๆไหมมันกลายเป็นเกมท้าทายนะเห็นไหมครับว่าเนี่ยนะเขารักเกมเพราะว่าเขาทำเงินได้ไง แต่ถ้าคุณทำเงินไม่ได้นะคุณจะไม่รักหรอก คุณจะเกลียดจะบ่ายเลย คุณจะหนีนะเห็นไหมครับ นี่เป็นความจริงอยู่เบื้องหลังนะครับทำไมเขารักเกมนะครับ ข้อสอง พวกเขาทำการบ้านเองครับ ทำการบ้านเอง หาหุ้นเอง รีเสิร์ชเองครับ เนี่ย ต้องมีครับต้องมีครับ บ้านเราเนี่ย ผมว่าทุกคนแหละเซียนหุ้นทุกคนนะครับ ที่เขาไม่ว่าจะเป็น วี ไอ วี ไอ แล้วกันมีเยอะบ้านเรา วี ไอ เยอะเห็นไหมครับว่า แต่ละคนก็ทำการบ้านอย่างหนักนะ อย่างสาย วี ไอ นี่เขาก็ต้องรู้ว่าเออ ปันผลคำนวณปันผลว่าได้เท่าไหร่เขารู้เลยนะบางคนเนี่ย รู้ปันผลได้เท่าไหร่แล้วก็รู้ว่าเนี่ย ศักยภาพในการเติบโตคำนวณแล้วเนี่ยนะตัวเลขทางบัญชีนะมันจะได้เท่านี้เท่านี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะอาจจะไม่เป๊ะหรอกแต่มันก็อยู่ใน ขอบเขตที่มันเออมันมันก็ มันก็เป็นจริงอ่ะ เขาทำขนาดนั้นนะครับ เขาไม่รอหรอกเขาไม่รอคำแนะนำจากกูรูไม่แนะนำจากทีวีแนะนำจาก เว็บไซต์หรือว่า YouTube ของ โบรกเกอร์หรอครับ ไม่มีไม่มีเซียนหุ้นไม่ทำอย่างนั้นครับเขาเป็นคน แนะนำหุ้นซะมากกว่านะเขาเป็นคนแบบ ชวนคนที่ไม่ซื้อหุ้นมากกว่าหุ้นซื้อหุ้นที่เขาถือครับ ซื้อหุ้นที่เขาถือราคาถูกๆอ่ะ พอแนะนำปั๊บก็มีคนซื้อเยอะก็ขายใส่นั่นแหละครับนี่เป็นสิ่งที่เซียนหุ้นเขาทำกันนะครับ บางคนนะอาจจะไม่ทุกคนเนี่ยข้อสาม เขามีวินัยครับเอ้ยเขามีการบริหารความเสี่ยงครับเขามี risk management ครับ ทุกคนนะฮะ ให้ความเสี่ยงมาก่อนเสมอนะครับ เขาเชื่อว่าตัวเองสามารถคิดผิดได้นะครับคนหนึ่งที่ชัดเจนคือจอร์จโซรอสนะครับ จอร์จโซรอสเนี่ยบอกว่า เขามีโอกาสที่ผิดได้นะ ที่เขารวยวันนี้ได้เพราะว่าเขารู้ว่าเมื่อไหร่ตัวเองคิดผิด แม้แต่ปู่บัฟเฟตเองนะก็ตามนะครับที่เราที่มีเม่าส่วนใหญ่มาเอาคำ คำคมของแกไม่รู้แกพูดจริงหรือเปล่าบอกว่า กฎข้อหนึ่งห้ามขาดทุนกฎข้อสองให้ดูข้อที่หนึ่งเนี่ย แกก็ยังให้ความสำคัญกับความเสี่ยงนะครับ แกเลือกหุ้นในแบบที่โอ้โห โอกาสผิดน้อยมากครับแต่แกก็ผิดนะ ผิดทุกปีครับแต่แกก็จัดการขายทิ้งไปนะฮะเห็นไหมครับว่าเลือกหุ้นก็ให้ความเสี่ยงมาก่อน แต่ถ้าพบว่ามันเสี่ยงนะทำงานบ้านมาดีแล้วคัดมาดีแล้วมันเสี่ยงก็ต้องขายทิ้งครับเห็นไหมครับว่าการบริหารความเสี่ยงเขามีตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ จัดการกับผลงานผลลัพธ์ครับ เซียนหุ้นมาเราเองก็ตามครับ คนที่เป็นสาย วี ไอ นะผมก็เคยติดตาม วี ไอ นะ บางคนเนี่ยดูเหมือนเขาเล่นหุ้นหุ้นซิ่งนะครับ แต่เขารู้ไหมครับว่าเขามีการคัดนะหุ้นประเภทนี้อย่าเล่น หุ้นแบบนี้เป็นหุ้นปั่นหุ้นพื้นฐานแย่อย่าเล่นเขาจะคัดทิ้งเลยคัดออกจากโถ โถที่เขามีการ คัดเลือกหุ้นผู้ชนะเลยนะเห็นไหมครับว่าเขาแบ่งความเสี่ยงแต่แรกเลย และการที่เขามีการคำนวณ margin of safety นะก็ใช่ครับ แบ่งความเสี่ยงครับอย่างพี่มาร์กเองนะสายเทคนิคเนี่ย แกก็คัดหุ้นด้วยพื้นฐานนะ และแกก็มีการนะครับมีการบริหารจัดการจุดเข้าซื้อที่ดีมีการบริหารจัดการเรื่องราวของการ stop loss ที่ดี มีการ trailing stop นั่นแหละครับผ่านความเสี่ยงที่เข้มงวดนะฮะ ข้อสี่พวกเขามีวินัยครับวินัยคือว่า วินัยในการวางแผน แล้วก็ วางแผนแล้วก็วางแผนการเทรดและเทรดตามแผนนะฮะเนี่ย วินัยทำตามแผนการเทรดครับวินัยในการบริหารจัดการความเสี่ยง วินัยในการตัดขาดทุน วินัยในการรอคอยต้องมีนะต้องมีนะ สำคัญนะครับวินัยเนี่ย จริงๆวินัยเป็นสิ่งที่พูดง่ายนะแต่ทำยากเพราะอะไรครับเพราะว่า คุณต้องโดนเองอ่ะคุณต้องเจอของจริงคุณต้องโดนตลาดเล่นงานวินัยอีกคำ วินัยมันแปลว่ามันมาจากภาษาอังกฤษว่า discipline นะ discipline แปลอีกคำหนึ่งแปลอีกความหมายหนึ่งแปลว่าถูกลงโทษเนี่ย คือ คุณจะมีวินัยได้ก็ต่อเมื่อคุณโดนลงโทษแล้ว คุณเจอแล้วว่าเออถ้าทำแบบนี้มันผิดจริงอ่ะ คุณถึงจะมีวินัยได้ นักเทรดชั้นเซียนทุกคนนะเขาไม่ได้เกิดมา born to be รวยนะฮะบอกเลยนะ แต่ละคนโอ้โหเส้นทางของเขากว่าสำเร็จได้นั้นเนี่ย เละเทะเลยก่อนครับเหมือนกับต้นคดปลายตรงครับนะโคนคดปลายตรงอ่ะคือ ตอนเริ่มต้นเนี่ยโอ้เขาเจอความยากลำบากมาก่อนแต่เราไม่เห็นไงบางทีเราไม่มองอ่ะ ผมว่านะถ้าคุณไปสัมภาษณ์นักเทรดสำเร็จบ้านเราเองก็ตามนะ ทุกคนต่างบอกเราช่วงแรกเขาก็เละเทะขาดทุนหนักบางคนหมดตัวด้วยซ้ำไปนะ นะครับเขาเอาการหมดตัวการผิดพลาด การขาดทุนช่วงแรกมาใช้เป็นคู่มือ เป็นเหมือนกับคำเตือนใจเป็นกฎในการเทรดของเขา ที่เป็นพื้นฐานในความสำเร็จในวันนี้นะฮะ ข้อห้า พวกเขาจะ เป็นน้ำไม่เต็มแก้วครับเรียนรู้อยู่เสมอครับ สำคัญนะครับคือ ถ้าคุณ เป็นคนที่แบบทำเงินได้ตลอดนะใช่ไหมยกตัวอย่างง่ายนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำเงินได้ตลอดแล้วคุณ ไม่อยากจะเป็นคนแพ้คุณจะทำไงครับ ต้องเรียนรู้ใช่ไหมนะครับนี่เป็นสิ่งที่ เป็น mindset เป็นวิธีคิดเบื้องหลังของคนที่เรียนรู้ตลอดนะคือเขาไม่อยากแพ้ เขาต้องปรับตัวให้ได้นะครับเนี่ย คนที่เป็นเซียนนะต้องรู้จักปรับตัวครับต้องเรียนรู้แล้วก็ อะไรก็ตามที่ทำให้เขาดีขึ้นอะไรก็ตามที่ทำให้เขาไม่ล้าหลังต้องเรียนรู้ครับเปิดใจครับเป็นน้ำไม่เต็มแก้วครับ ข้อหก เขาเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญครับเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ รู้เฉพาะ สไตล์ที่ตัวเองใช้อย่างพี่มาร์กเนี่ยคือแก เทรด breakout นะ breakout อย่างเดียวฮะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ทำเงินได้จากการ breakout ทำไมครับคนอื่น มีหลายคนนะเทรด breakout ครั้งสองครั้งแล้ว เจอเบรกหลอกก็สัตว์เสียเทเสียระบบการ breakout หันไปใช้แนวทางอื่นแต่ทำไมคนบางคนเนี่ยใช้การ breakout สไตล์เดียวแล้วได้เงิน มันคือความเชี่ยวชาญไง ความเชี่ยวชาญคือการทำ ทำ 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 และทำจนเกิดประสบการณ์จนรู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนอยู่ตรงไหน รู้ข้อดีข้อเสียของระบบตัวเองครับ แล้วก็ใช้ บุกหนักในยามที่ ระบบมันทำเงินได้ แล้วก็อยู่เฉยๆในยามที่ระบบมันใช้ไม่ได้ พวกนี้ต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับ คนที่ เหลาะแหละโลเลนะทำแบบนี้แล้วไม่ work ก็เปลี่ยนไปใหม่นะรับรองว่า ถ้าคุณไม่หาจุดหลัก ไม่หาหลักมาปักนะไม่หาจุดยืนตัวเองหยุดนะรับรองว่า คุณก็จะเสียเงินในการเรียนรู้ take course ไปเรื่อยครับไม่มีระบบไหนมัน perfect นะคุณหรอก สิ่งที่คุณทำได้คืออะไรครับ เลือกเอาสักอย่าง แล้วอยู่กับมันครับ อยู่ข้อดีอยู่ข้อดีแล้วก็อยู่ข้อเสีย ทำประโยชน์จากข้อดีแล้วก็ ลดความเสี่ยงจากข้อเสียครับ ข้อหก เขาศรัทธา ใน Edge ของเขาครับ Edge ก็คือว่าระบบที่ทำเงินของเขาครับ กลยุทธ์การเทรดที่ทำเงินของเขาศรัทธาครับ ทำไมต้องศรัทธาเออแบบนี้ ศรัทธาก็เพราะว่า ระบบการเทรดของแต่ละคนนั้น ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ win rate หลายคนนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ เทรดสิบครั้ง เจอการขาดทุนห้าครั้งเนี่ย เป็นคนส่วนใหญ่นะขาดทุนสามครั้งก็เป๋นะ แต่ คนที่เป็นเซียน เขาศรัทธาครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยระบบฉันเนี่ย ฉันเทรดมาเป็นหลายสิบปีอะนะ ใช้ก็ยังไงซะเนี่ย ในจำนวนครั้งที่มากพอคือบางทีอาจจะมากกว่าสิบครั้งนะอาจจะเป็นสักร้อยครั้งเนี่ยนะ เทรดสักร้อยครั้งเนี่ยยังไงซะฉันก็ได้กำไร การเจอ ตลาดหลอกหรือตลาดเล่นงาน สี่ห้า ครั้งเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากขี้หมามากเขาศรัทธาครับ ความศรัทธาแหละทำให้เขายืนหยัดอยู่ได้เนี่ย ข้อแปดเขาศรัทธา ในตัวเองครับ สำคัญครับศรัทธาตัวเองคือ มันมีบางช่วงครับที่ ตลาดมันแย่ครับหรือช่วงแรกๆแหละสำคัญช่วงแรกคือเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ยากลำบากมากครับ คุณกำลังเดินขึ้นเขาโดน คุณกำลังปีนขึ้นเขาโดยไม่มีเครื่องมือครับพูดง่ายๆเนี่ย เจอความยากลำบากนะ ความจริงการเทรดเนี่ยคุณอาจจะมองว่ามันมันคุณอ่านหนังสือแล้วมันเหมือนกับการ ปั่นจักรยาน บนถนนที่ลาดลาดอ่า ลาดยางดีๆใช่ไหม บนถนนไฮเวย์อย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ครับ การเทรดถ้าคุณลงสนามจริงมันจะเหมือนกับการอะไรครับ ปีนเขา ลงเหวไต่บันไดลิงเนี่ยกว่าจะไปถึงเส้นชัยได้ช่วงเนี้ย ช่วงของความยากลำบากในการเรียนรู้ในการหาตัวเองให้เจอเนี่ยหาจุดยืนสร้างระบบที่มันเหมาะสมตัวเองเนี่ย ต้องใช้เวลาครับ คุณต้องก้าวผ่านความผิดหวังความล้มเหลวความเจ็บปวด ความสงสัยในตัวเองเนี่ย ตรงเนี้ย ต้องใช้ความศรัทธาในตัวเองครับ ถ้าไม่มีนะก็แพ้ครับ คนที่เขาเป็น great trader นักเทรดชั้นยอดเนี่ยนะ อย่างที่บอกไปคือเขาเป็นประเภทต้นไม้คือ ต้นคดปลายตรงครับช่วงต้นเนี่ยจะคดเคี้ยวเลยยากลำบากครับนะครับทำไมเขาผ่านช่วงเวลาที่คดเคี้ยวได้เพราะว่าเขามีศรัทธาตัวเองเนี่ย ข้อเก้าครับเขามีความสม่ำเสมอนะฮะ สม่ำเสมอคือ อันดับแรกคืออะไรครับ ทำกำไรสม่ำเสมอครับสำคัญนะทำกำไรสม่ำเสมอสอง ทำงานบ้านสม่ำเสมอครับ สาม บริหารความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ เหล่านี้ ทุกอย่างต้องใช้ความสม่ำเสมอครับ ถึงจะ ได้กำไร นักเทรดส่วนใหญ่ขาดความสม่ำเสมอครับโดยเฉพาะอะไรครับ กำไรครับไม่สม่ำเสมอนี่ก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่ดีพอนะต้องพัฒนาได้เรียนรู้ต่อไปครับสุดท้ายคือความภาคเพียรครับ ภาคเพียรสำคัญในช่วงแรกครับ คือ ตอนที่เรายังไม่สม่ำเสมอฮะ ต้องภาคเพียรเรียนรู้แล้วก็ มีการแบบ อึดนะครับ อึด มีวินัยในการเรียนรู้ในการทำการบ้าน เรียนรู้การบริหารความเสี่ยงสร้างทักษะให้เชี่ยวชาญมันใช้เวลาครับ อย่างที่มาบอกว่าการเทรดมันก็เหมือนกับการตีกอล์ฟอะครับคุณไม่สามารถที่จะ ตีหวดครั้งเดียวจากจุดเริ่มต้นไปลงหลุมโฮลินวันใน หลุมสิบแปดได้ครับ มันต้องใช้เวลาในการข้ามแต่ละด่านแต่ละด่านไปเรื่อยนะครับ ไม่มีการสอบ อาสอบเทียบสอบพาสชั้นนะครับ ต้องนับหนึ่งแล้วก็เรียนรู้ ที่จะเอาชนะ ศัตรูที่ร้ายสุดของคุณคือ จุดอ่อนตัวเองครับ นิสัยแย่ๆตัวเองครับนี่ต้องสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าดีมากนะสิบข้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลในการ ปรับปรุงข้อมูลสำหรับการเอาไปปรับปรุงและเตือนใจสำหรับนักเทรดทุกคนที่ยังไม่สำเร็จนะครับว่าเออเนี่ย ถ้าเรายังไม่สำเร็จเราต้อง จำสิ่งที่ ผมบอกไว้สิบข้อนะเอาไปปรับใช้ดูนะครับเตือนตัวเองครับทำให้ตัวเองมีความอย่างน้อยเนาะ ภาคเพียรมากขึ้นครับภาคเพียรมากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นมีวินัยมากขึ้นบริหารความเสี่ยงให้เป็นรับรองว่า คุณจะค่อยพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ